สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเป็นพระออกบัตรของหลวงปู่ศิลากันนะคะ ออกบัตรแค่ไม่กี่องค์นะคะ แต่ที่ร้านเป็นพระแท้ทั้งหมดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เบอร์โทรร้าน 0644419878 แล้วก็ QR code สามารถแคปไปแอดที่ไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0644419878 ก็สามารถแอดตรงช่องเบอร์โทร ในไลน์ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่ขีดนะคะ แล้วก็ Facebook ขนมหวานนะคะ ก็คือจะเป็นรูปนี้เลยนะคะ รูปเดียวนะคะ เพราะว่าเวลา search ขึ้นขนมหวานมันขึ้นหลายเจ้ามากเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะ เป็นพระที่ออกบัตรแล้วนะคะ ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ นี่นะคะ พระคู่บัตรนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นหล่อเงินหล่อทองบารมีสิริจันโทนะคะ ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทออกวัดโพสีสะอาดจัดสร้างปี 2564 นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะนี่นะคะ แล้วก็เลี่ยมกรอบทองอิตาลีนะคะเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้เลยนะคะ เป็นเนื้อเงินจัดสร้างอยู่ที่199 องค์เท่านั้นนะคะ จัดสร้างแค่199 องค์เท่านั้นไม่ค่อยจะพบเจอนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อเงินสวยๆแบบนี้เลย แม่ค้ามีทั้งหมด2องค์นะคะ รุ่นนี้นะคะมีแค่2องค์เท่านั้น องค์นี้นะคะเลเซอร์โค้ดอยู่ที่เลขที่142นะคะ คือองค์ที่142นั่นเองนะคะ จัดสร้างไม่เยอะแค่199องค์เท่านั้น ไม่เยอะมากนะคะ แล้วองค์นี้คือ สวยเลยนะคะแล้วสวยทุกองค์เลยที่แม่ค้าคัดมานะคะ สวยยอมรับเลยว่าสวยแล้วก็จัดสร้างไม่เยอะนะคะ จัดสร้างไม่เยอะเป็นเหรียญหล่อเงินหล่อทองบารมีสิริจันโทนะคะหล่อเงินหล่อทองบารมีสิริจันโท เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเอา ภาพให้ดูนะคะ เหรียญหล่อ นี่นะคะ เหรียญหล่อนะคะ เนื้อเงินจัดสร้างอยู่แค่199องค์เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ชุดเหรียญหล่อ นี่นะคะ เนื้อเงินจัดสร้าง199เหรียญนะคะ นี่นะคะ แต่นี่คือไม่ใช่เนื้อเงินนะคะ ที่เขาลงในหนังสือนะคะ นี่นะคะ199เหรียญเท่านั้น นี่นะคะ สวยงามมาก แล้วองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่142นะคะ เป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อนะคะ แม่ค้าเปิดอยู่องค์ละนะคะ องค์ละ 17,000 บาทนะคะ 17,000 บาท รับประกันแท้ให้ตลอดชีพเลย มีบัตรแล้วทั้งสององค์นะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลาหล่อเงินหล่อทองปี 2564 เนื้อเงินนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่144นะคะ เมื่อกี้องค์ที่ 142 เลี่ยมกรอบนี่นะคะเขาวงเล็บไว้แล้วนะคะว่าเลี่ยมกรอบไมคอน บัตรสามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ บัตรนะคะถ้าแท้ก็คือสแกนจะขึ้นของ การันตีของเขานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นของ ท่าพระจันทร์นะคะ ก็คือจะต้องใส่โค้ดนะคะ แต่ที่นี่คือ สามารถสแกน QR code ได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่144นะคะ สวยมาก นะคะ ไม่มีรอยด่างมากนะคะ ก็คือสวยกิ๊บเลย เป็นองค์ที่144เลยค่ะ เลี่ยมกรอบแล้วเรียบร้อยแม่ค้าเปิดองค์ละ 17,000 บาท มีบัตรรับประกันให้ทั้งคู่เลยนะคะ องค์ที่142นะคะ แล้วก็องค์ที่144นะคะ มีคู่กันแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ 17,000 บาท สามารถต่อรองได้นะคะ องค์ละ 17,000 บาท เลี่ยมกรอบไมคอน เรียบกรอบทองอิตาลี พอเยอะๆแน่นๆขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็ แม่ค้ารับประกันแท้ให้ตลอดชีพบัตรก็คือสามารถเช็คได้เลยที่ รหัสตรงนี้นะคะ เข้าที่เว็บเขาแล้วก็ใช้รหัสกรอกลงไปนะคะ ส่วนนี้ก็คือสแกนได้ง่ายๆเลย สแกนจะผ่านกล้องหรือว่าจะเปิดรายสแกนก็ได้นะคะ องค์นี้องค์ที่144 ส่วนองค์นี้เป็นองค์ที่142นะคะ ถ้าใครชอบองค์ไหนแคปมาได้เลยนะคะ แคปมาถามได้เลย ต่อไปนะคะ ต่อไป
พอดีวันนี้ปกติทีมเหลือแนนอยู่คนเดียว คนอื่นเขาแคนเซิลหมดเลย ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยว
ต่อไปนะคะ ติดไว้ราคาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ 8,500 บาท เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นนี้จริงๆนะคะ รุ่นนี้จริงๆ เป็นเหนือดวงนะคะ เป็นเหนือดวงเล็กนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ แต่ว่าเขาเขียนเป็นเม็ดแตงก็คือเดี๋ยวตกใจนะคะ เป็นเหนือดวงเล็กนะคะ เป็นเนื้อทองแดงออกวัดโพสีสะอาดจัดสร้างปี 2563 นะคะ เป็นชุดเดียวกับเหนือดวงรุ่นหนึ่งนะคะ แต่ว่าชุดนี้เป็นเหนือดวงเล็กนะคะ ปี 63 เนื้อทองแดงกรอบเลี่ยมกรอบทองอิตาลีเรียบร้อยแล้วนะคะ องค์นี้ 8,500 บาท แล้วจริงๆพระสวยมากนะคะ สวยผิวไฟแดงเลยนะคะ ผิวไฟแดงเลย เหนือดวงเล็กนะคะ นี่นะคะ เม็ดตาเห็นเป็นเม็ดตาหลวงปู่เลยนะ นี่นะคะ ชุดนี้สร้างที่วัดโพสีสะอาดปี 2563 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงจัดสร้างอยู่ที่ 3,000 องค์เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ เป็นชุดเดียวกับเหนือดวงรุ่นแรกเลยนะคะ ถ้าใครที่ สนใจนะคะแต่ว่าเหนือดวงรุ่นแรกเขาก็หลายหมื่นนะคะรุ่นนี้นะคะไม่แพงนะคะเฉพาะเหรียญนะคะเขาก็เปิดกันอยู่ 4,000 5,000 แล้วนะคะไม่สวยแต่องค์นี้คือของแม่ค้าสวยมากผิวส้มผิวไฟเลยนะคะแม่ค้าเปิดอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะ 8,500 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว หนังสือนะคะหนังสือเขาลงนี้นะคะนี่นะคะเนื้อทองแดง แต่นี่คือเนื้อทองคำนะคะเนื้อทองแดง 3,000 เหรียญนะคะเนื้อเงิน399 เหรียญนะคะ นี่นะคะทองคำ49 องค์นะคะนี่นะ นี่นะคะ 8,500 บาทนะคะรับประกันแท้ให้ตลอดชีพเลยนะคะรับประกันแท้ให้ตลอดชีพเลย ถ้าสนใจนะคะติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0644419878 ได้เลยนะคะ ไม่แพงนะคะเลี่ยมกรอบแล้วมีบัตรแล้วเฉพาะบัตรก็700 บาทแล้วนะคะค่าบัตรนะคะไม่รวมค่าเดินทางไปออก แล้วก็ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญนารายณ์จักรตึงไตรภพนะคะนารายณ์จักรตึงไตรภพ มีบัตรรับประกันให้แล้วนะคะแต่ว่ารุ่นนี้จะพิเศษหน่อยนะคะของสมาคมนะคะของสมาคมที่ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ไปออกบัตร1รอบนะคะแล้วก็ถ้ารอบที่2คือจะได้บัตรนี้มาถ้าเป็นพระแท้นะคะถ้าเกิดไม่แท้ก็คือจะไม่ได้บัตรเหลืองนี้มาแล้วก็ไปครั้งที่3จะได้เป็นบัตรแข็งสมาร์ทการ์ดแบบนี้มานะคะถ้าเป็นรอบที่3นะคะคือรอบแรกนี่คือยืนยันว่าเป็นพระแท้จะไปทั้งหมด3รอบนะคะจะไปทั้งหมด3รอบแล้วก็ไม่มีส่งทางไปรษณีย์ต้องเดินทางไปเองนะคะจะใกล้ไกลแค่ไหนก็คือต้องไปออกเอง รุ่นนี้นะคะยืนยันการันตีมาแล้วนะคะว่าแท้ รหัสตรงตามกล่องเลยนะคะ08680นะคะ GH10 นะคะนี่นะคะ ตรงตามกันเลยนะคะ กล่องกับบัตรนะคะ จะยุ่งยากหน่อย รุ่นนี้นะคะนารายณ์จักรตึงไตรภพจัดสร้างปี2567นะคะเป็นเนื้อนวะ ลงยาจีวรนะคะจัดสร้างอยู่ที่ 1,999 องค์เลี่ยมกรอบทองอิตาลีแล้วนะคะเรียบร้อย องค์นี้จริงๆมีองค์พี่นะคะแต่องค์พี่ไปแล้วนะคะองค์นี้เป็นองค์ที่62องค์ที่63ไปแล้วนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่62เป็นเนื้อนวะลงยาจีวรสวยมากนะคะ นี่นะคะเลี่ยมกรอบแล้วเรียบร้อยนะคะเลี่ยมกรอบแล้วเรียบร้อยเฉพาะบัตรนะคะไม่รวมค่าเดินทางเฉพาะบัตรก็700แล้วนะคะไม่รวมค่าเดินทางรุ่นนี้เขาจะต้อง ของสมาคมจะต้องเดินทางด้วยตัวเองนะคะ ทั้งไปทั้งกลับนะคะไม่ว่าจะส่งหรือว่าจะไปรับก็คือต้อง ไปด้วยตัวเองนะคะไม่สามารถที่จะออกหรือส่งกลับทางไปรษณีย์ได้ นี่นะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ แม่ค้าเปิดอยู่ที่ 7,000 บาทพร้อมบัตรรับประกันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไปรับบัตรแล้วก็จะได้เป็นบัตรแข็งสมาร์ทการ์ดนะคะ องค์นี้ 7,000 บาท รับประกันแท้ให้ตลอดชีพ แล้วก็มีบัตรของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยที่ น่าเชื่อถือที่สุดในประเทศไทยนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ รองมาก็จะ เป็นสถาบันต่างๆนะคะที่เห็นกันอยู่นะคะ 7,000 บาทนะคะ จัดสร้าง 1,999 องค์นะคะ ถ้าสนใจแคปไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเปลี่ยน เป็นบัตรแข็งให้ หรือว่าใครที่อยู่ใกล้ๆพันทิปกรุงเทพนะคะ ก็สามารถอยากจะไปออกไปรับเองก็สามารถไปรับเองได้เลยนะคะ นารายณ์จักรตึงไตรภพนะคะ 7,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปองค์นี้
คนที่ยังไม่ได้ทราบเรื่อง
องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้
กำพร้าแล้ว
นี่นะคะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้
ขึ้นกับแม่ปลาบู่ทองของนางเอื้อยบ้างว่ากันว่า
นี่นะคะ เลี่ยมกรอบทองอิตาลีแล้ว เป็นแช่น้ำมนต์นะคะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทออกวัดโพสีสะอาดนะคะ ออกวัดโพสีสะอาด นี่นะคะ
แต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องอยู่และยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้
นี่นะคะ
สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคน
เลี่ยมกรอบสวยมากนะคะ แล้วก็ตัวพระสวยมากเลย ไม่มีแตกไม่มีบิ่นเลยนะคะ สวยสมบูรณ์เลย
ก็มองหาสัญลักษณ์
นี่นะคะ
2ตัว
สวยสมบูรณ์เลยนะคะ
ยายได้เลยนะครับ
มีกำไลข้อเท้าด้วยนะคะ
ฟังกันเลยครับผม
องค์นี้นะคะ เป็นองค์แช่น้ำมนต์นะคะ ก็เลยมีคราบเป็นแบบนี้นะคะ มีคราบเป็นแบบนี้ องค์ที่แช่นะคะ องค์ที่แช่น้ำมนต์นะคะ จะแช่อยู่ประมาณนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอเปิดดูแป๊บหนึ่ง น่าจะประมาณ 900 องค์
ตลาดก็จะมีคนมาแย่ง
ส่วนที่แช่นะคะ ส่วนที่แช่
เพราะปลาของเขาสดใหม่ทุกวันนานวันเข้า
แป๊บหนึ่งนะคะ
ก็กลายเป็นเศรษฐี เศรษฐีภารกะเนี่ยนะครับมีภรรยาหนึ่งคนชื่อว่านางคณิษฐาซึ่งเป็นคนที่จิตใจดีมากๆทั้งคู่คบหากันตั้งแต่ที่ภารกะยังยากจนอยู่พวกเขามีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่านางเอื้อย
เดี๋ยวแม่ค้าขอความชัวร์หน่อยกันนะคะ เพราะว่าจำรุ่นนี้ไม่ได้ว่า
เขาจนวัน
ประมาณกี่องค์นะคะ จะได้ชัวร์ๆเลยพอดี ลืมนะคะ เพราะว่าหลายรุ่นหลาย
ชอบพอ
หลวงปู่มีหลายรุ่นนะคะ
เป็นเมียเพิ่มอีกคนแล้วก็มีลูกสาวกับนางคณิ
จะได้ชัวร์ๆเลย แล้วพระองค์นี้เป็นองค์ที่สวยเลยนะคะ
ตั้งแต่ที่นางอ้ายกับนาอี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับครอบครัวของเศรษฐีภารก ก็ค่อยๆยากจนลงเรื่อยๆ เศรษฐีธารกะเองก็หลงนางคณิษฐ
เดี๋ยวแม่ค้าขอดูโปรชัวร์ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องขอโทษทีนะคะที่ทำให้รอนานนะคะ องค์นี้แม่ค้าเปิดอยู่ 5,500 บาทนะคะ มีบัตรรับประกันให้ด้วย มีบัตรรับประกันให้ด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้ออกวัดโพสีสะอาดนะคะ จัดสร้างปี 2563 นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ได้ละ
ว่า
จัดสร้างทั้งหมดนะคะ จัดสร้างทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นแช่น้ำมนต์นะคะ800 องค์นะคะ800 องค์ ถ้าเกิดว่าไม่แช่น้ำมนต์ 4,200 องค์นะคะ อย่างนี้800 องค์เท่านั้นนะคะ แม่ค้าเปิดอยู่ที่ 5,500 บาท มีบัตรรับประกันของสมาคมให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะ กล่องตรงกันนะคะ 08681 นะคะ นี่นะคะ 14747 นะคะพระปิดตาปลดหนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้ จะต้องออก ทั้งหมด 3 รอบนะคะ ไปออก 1 รอบนะคะ แล้วก็รอบ 2 จะได้บัตรแบบนี้มานะคะ แล้วก็รอบ 3 จะได้เป็นบัตรแข่งสมาร์ทการ์ดนะคะ ก็คือไปทั้งหมด 3 รอบ องค์นี้ 5,500 บาทนะคะ รับประกันทั้งบัตรแท้แล้วก็พระแท้ให้ตลอดชีพนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อแม่ค้าได้เลยนะคะ เพราะพระกับกล่องต้องตรงกันนะคะ พระกับกล่องต้องตรงกัน ถ้าใครชอบนะคะ ทักติดต่อแม่ค้ามาได้เลยที่เบอร์ 064 นะคะ 4419878 นะคะ แล้วก็
นางคณิษฐา
QR code ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ QR code ที่ด้านหน้านี้ได้เลย แม่ค้ามีบริการจัดหาพระของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ ให้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็รับประกันแท้ให้นะคะ จะเลือกให้องค์ที่สวยที่สุดนะคะ ตามที่ลูกค้าพอใจนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักแม่ค้ามาได้เลย รับประกันแท้ให้ตลอดชีพ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีจัดส่งให้ต่างประเทศด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ